เวลาที่เล่นเกมต้องเปิดไฟให้สว่างและควรนั่งให้ห่างจากจอพอประมาณนะครับ กดลูกศรเพื่อบังคับทิศทาง กด C ตกลงสำรวจและพูดคุย กด X ยกเลิก เปิดเมนู กด Alternate Enter เพื่อเล่นแบบเต็มจอ โอเค ก็สำหรับเกมนี้นะฮะ มีเนื้อหา 15 บวกนะครับ <laughs> ก็มีทั้งการฆ่าตัวตาย มีทั้งฉากที่ทำให้ตกใจเล็กน้อยนะฮะ ก็ <laughs> สำหรับคนที่จะเข้ามาดูหรือโหลดมาเล่นก็ขอเตือนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เจลาโต้ โอเค ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ อยู่กับผมเฟิร์สฮันเตอร์นะครับ ก็วันนี้ก็จะมา cast เกม Deep Playground นะฮะ หรือแปลว่าสวนเด็กเล่นครับผม โอเค มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า อ่าฮะ ไหนดูซิ Setting โอเค โอเค การลั่น อ๋อ โอเค สิ่งนี้ไม่ได้เปลี่ยนวิธีบังคับเกม เพียงแค่เปลี่ยนคำอธิบายที่แสดงในเกมเท่านั้น โอเคครับผม ไหนขอดู ending list สิ 3 4 5 6 โอเค ดูจากตรงนี้น่าจะมี 6 ฉากจบนะฮะ โอเค เริ่มเล่นกันเลย เดี๋ยวนะ ทำไมเมื่อกี้เป็นภาษาอังกฤษขออภัยเมื่อกี้ผมอ่านไม่ออกนะ <laughs> ก็สิ่งเดียวที่เราไม่เคยพอคือความรัก และสิ่งเดียวที่เราไม่เคยให้มากพอก็คือความรัก จากเฮนรี่มิลเลอร์ โอเค และนี่ <laughs> ก็คือตัวละครที่เราเล่นนะฮะ ยังเปิดเมนูไม่ได้นะ โห ลูกโป่ง อันนี้อะไร โอเค แม่นะฮะ กวิน เดี๋ยวพ่อกับ กวิน เดี๋ยวพ่อกับแม่จะมารับลูกนะ เอ้ย เดี๋ยวทุย เดี๋ยวพ่อกับแม่จะมารับนะลูก จำไว้ว่าห้ามออกไปไหนนอกจากสนามเด็กเล่นนี้นะ ครับแม่ ลูกก็เล่นที่นี่รอไปก่อนนะ เหมือนอย่างทุกวันก็แล้วกัน อย่าทำตัวซนหรือให้ใครทำให้ใครเดือดร้อนเข้าล่ะ ครับพ่อ โอ้ รู้สึกแปลกๆแฮะ อะไรแปลกวะ โอเค เข้าหน้าเมนูได้แล้วนะฮะ มีไอเทม save game setting ไปหน้าเมนูเกมแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นกับ โอเค โอเค เราชื่อกินนะฮะ เป็นเด็กชายอายุ8ขวบนะฮะ ด้านซ้ายล่างเป็นเวลาที่เราเล่น ส่วนขวาล่างนี่น่าจะเป็น quest ป่ะ แบบให้เรารอพ่อแม่นะมั้ง 19 นาที โอเค เราลองสำรวจดูนะฮะ ถ้าเราเดินลงมาอะ เดินลงได้ด้วยไหม โอเค ตรงนี้มีกลวยกั้นอยู่นะฮะ <laughs> กลวยกันเลยทีเดียว สำรวจไม่ได้ อือฮึ แล้วนี่ใครวะ นี่ ฉันว่ากำลังจะลองไปสอบที่มหาวิทยาลัยนี้แหละ หืม งั้นเหรอ แต่นั่นมันเป็นมหาวิทยาลัยต่างจังหวัดนี่ ก็คงงั้นแหละ แล้วนี่ โอเค บทพูดเดิมนะฮะ ไม่มีนะฮะ ฉันดันไปทะเลาะกับที่บ้านมาอีกแล้วสิ อ้าว โอเค เราน่าจะต้องเข้าไปในนี้นะฮะ ดอกดาวเรือง ชื่อทางวิทยาศาสตร์ ทะ อา ทา ทาเกเทส มั้ง <laughs> ไม่แน่ใจ อิเล็กตา ที่ป้ายมีข้อความเขียนว่าห้ามเดินลัดสนาม โอเค เข้าไม่ได้จริงด้วย <laughs> มีลวดหนามด้วย <laughs> นะฮะ แล้วนี่ล่ะ มาเล่นก่อทรายกันไหมคะ กองทรายที่ถูกสร้างอย่างหยาบๆเอาไว้ ถังตักทรายกับที่ตักทรายเป็นชุดของเล่นสำหรับเด็กในบ่อทราย อ่าฮะ แล้ว อันนี้อะไร เครื่องเล่นปีนป่ายเชือก ใช้เชือกถักอยู่อย่างเป็นระเบียบ ถ้าได้ขึ้นไปปีนเล่นคงสนุกมากแน่ๆ ขึ้นได้ไหม อ๋อ ขึ้นไม่ได้ โอเค ตรงนี้จะมีอะไรสำรวจไหมวะ โอเค คุยกับคนนี้สิ นี่ไอ้หนู ทำไมหน้าตาไม่สดใสแบบนั้นล่ะ เอ้า ก็เรื่องของผมอะ <laughs> โอเค คุยปกติ ถ้าไม่ทำตัวสดใสไว้ตอนเป็นเด็ก เอ้ย ถ้าตอนเด็กๆมัวแต่ ไม่ทำหน้าสดใสไว้จะมาเสียดายทีหลังไม่ได้นะ โอเค ดูเหมือนว่าช่วงแถวๆต้นไม้พวกนี้จะสำรวจไม่ค่อยได้นะฮะ โอเค เหมือนเดิม โอเค คุยกับไอ้หมอนี่ดิ นายเคยลอง ปีนไอ้นี่ดูยัง ไม่รู้สึกว่ามันน่ากลัวเกินไปหน่อยเหรอ ก็อยากปีนนะ แต่ว่าคนสร้างเกมเขาไม่ให้ปีน <laughs> พ่อกับแม่เราบอกว่าอย่าไปข้างนอกสวนเด็กเล่น ข้างนอกมันอันตราย โอเค เฮ้ย ขอคุยด้วย วิ่งเล่นกันไหม นก โอเค นั่งชิงช้าได้ไหม ก็คงจะเป็นแค่ชิงช้าธรรมดา ลองนั่งดู แล้ว แค่เนี้ย <laughs> โอเค ลองคุยกับคนนี้ดิ อุ้ย ไม่ใช่ละ <laughs> ผมว่ามันไม่ใช่อะไรเนี่ย ซาวประกอบนี่มันอะไรกัน นี่ เธอชื่ออะไรเหรอ โอ้โห เสียงมันจะบิ้วกันไป <laughs> นี่ เธอไม่ค่อยชอบพูดงั้นเหรอ อย่าจำนะ <laughs> เธอเนี่ยดูไม่ค่อยมีเพื่อน เจ็บ <laughs> ทำไมพูดงี้วะ ฉันชื่อมะลิ งั้นหลังจากนี้เรามาเป็นเพื่อนกันนะ ใช่ เป็นเพื่อนกันได้ แต่ไอ้ sound effect กับ background นี่มันอะไร <laughs> มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆ นี่เธอได้ฟังที่ฉันพูดอยู่หรือเปล่า ฉันจะคิดว่าเธอกำลังฟังอยู่ก็แล้วกัน เหี้ยเสียว เสียว jump scare ว่ะ <laughs> เพื่อนกันก็ต้องช่วยเหลือกัน ถ้าเธอมีปัญหาหรือติดขัดอะไร ก็ลองมาปรึกษากับฉันได้นะ เดี๋ยวฉันจะให้คำแนะนำเธอเอง เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ ดีใจไหม ก็จะไม่ดีใจกับเสียงกับพื้นหลังนี่แหละ <laughs> แปลกๆนะ บทพูดก็แปลกๆ เฮ้ยเดี๋ยวนะ Sound Effect มัน BGM มันเปลี่ยนไปหรือผมคิดไปเองวะ โอเคสงสัยน่าจะคิดไปเอง มีให้ save ไหม โอเค save อ่าฮะ จับเวลาขวาล่างอีก12นาที พ่อกับแม่น่าจะมารับเรานะ คิดว่า แล้วถ้าเราคุยกับไอ้นี่อีกรอบอะ เฮ้ย โอ้ยเหี้ย กูตกใจ ฉันควรจะทำอะไร เฮ้ย ทำไมมีให้เลือกอะ ที่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ของสวนเด็กเล่นน่ะ ดูเหมือนจะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังร้องไห้อยู่ อ่าฮะ ตะวันตกเฉียงใต้ ความรักของเธอกำลังจะหลุดลอยหายไป และท่าทางเหมือนกับว่า เธอไม่ต้องการอะไรแบบนั้นด้วย มันคงเป็นเรื่องกระอักกระอ่วนมากเลยทีเดียวสินะ ที่จะตัดสินใจรับมือยังไงต่อกับสถานการณ์แบบนี้เนี่ย นี่เธอชื่ออะไรเหรอ เอ้า เขาถามชื่อแล้วทำไมไม่มีให้ตอบวะ ฉันควรจะทำอะไร What? แล้วเนี่ย เห็นไหมฉันบอกแล้ว นั่งชิงช้าแล้วมันสนุกดีใช่ไหมล่ะ มันเหมาะกับการฆ่าเวลามากเลยนะ <laughs> ไม่มีอะไรแล้ว โอเค อันนี้เหมือนเดิม เชี่ย เชี่ย ขนลุกว่ะ น้ำพุกลางสวนเด็กเล่น มีบ่อน้ำที่อยู่ท่ามกลางความสุขและเสียงหัวเราะ อ่าฮะ เพราะต้องแบกรับสิ่งเหล่านั้น ทำให้น้ำดูไม่ค่อยสะอาดสักเท่าไหร่ อันนี้เหมือนกับ มันเหมือนมันเล่นกับจิตใจคนนะ <laughs> จังหวะนี้ นี่ใช่ไหมคนที่ร้องไห้ทางตะวันตกเฉียงใต้ แป๊บนึงนะผมขอสำรวจอย่างอื่นก่อน ผมไม่ค่อยไว้ใจอะคือ <laughs> ถ้ามาตามไอ้นี่คือเกรงว่ามันจะเป็นซาวหลอนๆอีกอะ ดอกดาวเรืองอ่าฮะเหมือนเดิม เอ๊ะ ถังขยะที่ทำด้วยเหล็กตะแกรงข้างในนั้นเต็มไปด้วยความว่างเปล่า อือฮึ โอเคเดี๋ยวเรามาคุยด้วยนะ <laughs> แป๊บนึง ทำไมนายไม่หาอะไรเล่นล่ะ ก็อยากจะหาอะไรแต่คนสร้างเขาไม่ให้ผมเข้าไปเล่นไง <laughs> เอ้ยไม่ให้ผมนั่งเล่นไง ได้แค่กดสำรวจอย่างเดียว <laughs> งั้นเหรอ เหมือนกันเลย บางทีก็ไม่รู้จะเล่นอะไรดี อ่าฮะ พ่อกับแม่เราบอกว่า ถ้าเกิดเพิ่งกินข้าวเสร็จ อย่าเพิ่งออกไปวิ่งเล่นก่อน เราต้องรอไปถึงเมื่อไหร่กันนะเนี่ย เห็นบรรยากาศที่นี่แล้ว ชวนให้นึกถึงเวลาเก่าๆจังเลยนะ ไหนข้างหลังมีอะไร มี Easter egg อะไรไหมวะ ไม่น่ามีมั้ง นี่น่าจะเป็นห้องน้ำนะฮะ โอ้โหเอ้ยขนาดห้องน้ำยังวาดไทเซสสวยอะ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะ สัมผัสได้ถึงความหลอน <laughs> ก๊อกน้ำในห้องน้ำ ถึงจะอยู่ไกลไปหน่อยแต่ก็ยังพอที่จะเอื้อมถึง ข้างๆมีเจลล้างมือวางอยู่ด้วย เหมือนเดิม อ่าฮะ เฮ้ย คงไม่ต้องดูข้างในถังขยะหรอกนะ อ่า โอ้ อ่า โอเคไม่มีอะไรมีของอะไรนะฮะ โถปัสสาวะที่ดูเหมือนจะอยู่สูงเกินไปสำหรับเด็ก <coughs> โอเค โถปัสสาวะสำหรับเด็กโอเค เหมือนเดิม ดูยังไงแล้วก็ต้องเป็นป้ายสัญลักษณ์ห้ามสูบบุหรี่ไม่ผิดแน่ ก็ป้าย <laughs> เห็นคงไม่เห็นเป็นอย่างอื่นหรอกมั้ง <laughs> มีป้ายเขียนว่ากรุณาช่วยกันรักษาความสะอาดอ่าฮะ โอเค ห้องน้ำคนพิการเข้าได้ไหม เปิดไม่ออก บางทีอาจจะมีคนอยู่ข้างใน อะ <laughs> โอ้นี่มัน โอเค โอ้ ทางนี้ก็ไปได้แฮะ อุ้ยเหี้ย โอ้ โอ้ เหี้ย ใจมึงตกอยู่ตะตุ่ม เชี่ยอะไรวะ กวิน เดี๋ยวพ่อกับแม่จะมารับนะลูก จำไว้ว่าห้ามออกไปไหนนอกจากสนามเด็กเล่นนี้นะ โอ้ยเหี้ย ครับแม่ เดี๋ยวนะมัน ครับพ่อ รู้สึกแปลกๆ เดี๋ยวนะรู้สึกแปลกๆที่ว่านี่คืออะไร โอเค โหนี่ขนาดเล่นไปแค่10 กว่านาทีเองนะเนี่ยยังใจคอไม่ค่อยจะดีเลย โอเค รู้สึกว่าเดี๋ยว เสียงอะไร เดี๋ยวนะ เหตุการณ์มันไม่เหมือนเดิม ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> คือผมเดี๋ยวผมไม่ไหวผมขอไปทำใจก่อนนะฮะว่า เดี๋ยว part หน้าเราน่าจะได้มาเล่นกันใหม่นะฮะก็สำหรับคลิปนี้ฮะก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะฮะก็ บ๊ายบายฮะ ก็จะทำคลิปอีกทีก็ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ส่วนแบนเดย์นี่ ผมว่าจะ cast ต่อเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เหมือนกันนะ <laughs> ต้องรอดูอารมณ์ที่อยาก cast ก่อนนะครับโอเค ก็แล้วเจอกันนะบ๊ายบาย